กราบสบายดีเนาะ เอฟ ซี เบิร์ทุกผู้ทุกคนเนาะทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสีบ้านสวนเนาะทุกคนมื้อนี้อะ <laughs> ว่าสาวสีมาหยังเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มาสวนของคุณแม่เพิ่นเนาะ มา มาหดอ่าผักให้เพิ่นนั่นเองเนาะ มาตากล้องย่างขยับมาเนี่ย ย่างมาหน่อยหนึ่งเด้อเออ เดี๋ยวมื้อนี้เราก็จะมาหดอ่า จัก จักสิว่าสวนอีหยังเนาะแต่ว่ามันก็เป็นรวมรวมมิตรเบิดเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสาวสีก็สิมาเบิ่งมีทั้งอัน ใบชะพูนำก็มีเนาะแล้วก็ อันนี้ก็ เป็นหวาน อาตากล้อง อันให้เพิ่นเบิ่งหวานอันนี้แน่ หวานอีหยังเนี่ยหวานจระเข้เนาะ หวานหางจระเข้เนาะ ว่าสิ <laughs> ว่าสิบอกว่าสวนกล้วยก็บ่แม่นเนาะทุกคนเนาะมันจะมีทั้งอัน ต้นบักหุ่งเนาะเห็นบ่ ต้นบักหุ่งแล้วก็มีทั้งอัน อันนี้บ่แม่นผักบัวเลยเนาะเป็นอันผักอีหยังก็ ผัก บ้านบ้านสสีเอิ้นผักผักผักแป้นเนาะผักแป้น ต้นมะขามก็มีเนาะตากล้องเนาะทรายให้เพิ่นเบิ่งเนาะ อันนี้เป็นต้นมะขามหวานเนาะนี่ จะมาฮดให้เพิ่นช่วงนี้มันก็สิแบบเห็นดินแห้งๆเนาะเพราะว่าจะเป็นอัน หน้าแล้งเนาะสสีมาช่วงหน้าแล้งเนาะ อาตากล้องหันมาทางสาวสีนะ อันนี้ก็เนาะบ่จักหวานอิหยังหลายอย่างเนาะเพิ่นเอามาปลูกเนาะแล้วก็มีทั้ง ข่านำเนาะ แม่นบ่ตากล้องข่าบ่ ข่าเนาะ <laughs> นี่ค่ะ อันอันเนี้ยย่างมาให้อัน พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ นี่ค่ะ เออ เนาะ แล้วก็มีทั้งผักนอกก็มีเนาะ อ่ะ ใส่ให้ให้อ่าพี่น้องเบิ่งแหน่ตากล้อง อ่ะ เห็นบ่ อันนี้เขาสิฮ้องว่าผักอิหยังเกาะ อันนี้ค่ะ ผักอ่า หูเสือบ่แม่นบ่ แม่นบ่ตากล้องผักหูเสือเนาะ มันก็จะแห้งๆเนาะเพราะว่าช่วงช่วงหน้าแล้งเนาะ นี่เนาะ อันนี้ก็ใบใบกะเพราก็มีเนาะทุกคน นี่เนาะใบกะเพรา เพิ่นปลูกไว้ว่า เป็นสวนที่แบบว่าร่วมมิตรเนาะทุกคนเนาะ เป็นสวนที่ร่วมมิตรเลยอ่ะ ใบอันสะพูเนาะแล้วก็อัน อันนี้กับหมักม่วงจักจักหมักม่วงจังเนาะเพราะว่าตอนซีก็ตะกี้ก็เอามาลงหลายอยู่นะทุกคนเนาะ เออ มา เดี๋ยวก็จะมาโคดอัน ผักเพิ่นปลูกไว้กินนั่นแหละก็บ่ได้เป็นว่าไว้ขายดอกเนาะ นะนี่ อันนี้ก็เป็นผักเขาห้องผักอีหยังก็ตะกล้องลืมเลย <laughs> นั่นนะใบใบหยักใบอันนะใบมุนๆน่ะ อันนี้น่ะบ่ฮู้ชื่อมันคักมาเลยเนาะเพราะว่ามันมีหลายผักแฮงเนาะนะผักเพิ่นปลูกไว้ แล้วก็ยังมีอัน อันนี้นำเนาะตากล้องให้เห็นหน้าในเด้อตากล้องเด้อให้เห็นหน้า <laughs> ให้เห็นหน้าคนเว้าในเด้อเดี๋ยวบ่เห็นหน้าเดี๋ยวจะว่าไผมาเว้านี่นี่เนาะอยากจะบอกว่า แม่เพิ่นเนาะเห็นบ่ตากล้อง ตากล้องเอ้ย <laughs> อันนี้แม่เพิ่นปลูกไอ้บ้านสาสีเอิ้นอันต้น บ้านสาสีเอิ้นต้น ต้นงิ้วเนาะแต่ฝั่งไทยน่าจะเป็นเอิ้นต้นนุ่นเนาะอันนี้สาสียังบอกว่าเป็นสวนที่ร่วมมิตรอีหลีเพราะว่าสาสีก็ยังบอกว่าได้ว่าเป็นเป็นสวนสวนกล้วย <laughs> หรือว่าสวนพริกเนาะอ่ะตากล้องทรายให้เพิ่นเบิ่งแหน่พุ่นละจักอันจักสวนนี่หยังแน่เนาะอ่ะอันปะปะไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวสาสีจะพาอันเลาะเบิ่งสาสียังหดยังบ่ได้ทั่วซ้ำเนาะอันนี้ก็เป็นผักอีจังก็ที่เขาเจ้าเอาไปกินกับอันลาบนะเนาะแล้วก็ผักอันนี้ค่ะก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าสาสีบ่บ่ค่อยฮู้ชื่อปานใดนะทุกคน อันนี้แบบว่าอยู่ในธรรมชาติค่ะธรรมชาติแน่ อันนี้ก็ต้นมะม่วงเขาเนาะเพราะว่า อันตอนที่สาสีอยู่ฝั่งไทยน่ะก็คือสั่งน้ำหมู่เนาะแบบว่าให้ให้หมู่เขาเจ้าเอามาลงให้นะสั่งเอาเนาะมีทั้งไข่เนาะเอ้าตาตากล้องมาเอาอัน <laughs> สายยางอันนี้มาให้เลยเนาะแม่เพิ่นปลูกไว้หลายหลายเนาะนะอันนี้ก็น่าจะเป็นอัน น่าจะเป็นผัก เอ้ยบ่แม่นเนาะขอโทษเนาะน่าจะเป็นหญ้าหวานเนาะทุกคนเนาะแม่นบ่สาวสีสาวสีนี่ก็บ่ค่อยฮู้ชื่อเนาะเพราะว่า <laughs> มาสวนแม่เพิ่นครั้งแรกเลยเนาะนี่เนาะเนาะแม่เพิ่นก็มักมักจะได้อันแบบว่าไปเก็บนุ่นแบบว่ามายัดเสื้อยัดหมอนเนาะเพราะเพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าบ่อยากซื้อเนาะเพราะเพราะหยัง <laughs> ซื้อแล้วแบบว่ามันจั่งใดเลยเขาเจ้าแบบ แล้วแล้วแต่บางบ่อนเนาะบางบ่อนเขาเจ้าก็จักยัดอีสังใส่ได้นะเพิ่นก็เลยแบบว่า เอ้ย อันเฮ็ดเองดีกว่าเนาะแล้วก็เพิ่นก็มักปลูกไว้เนาะอืมแบบว่าต้นข่าก็มีเนาะถึงจะบ่มีข่าแต่ก็ <laughs> มีข่าเนาะเพิ่นก็ทยอยปลูกเนาะแบบว่านี้ผักเพิ่นแล้วก็อัน อันนี้ก็เป็นมักมี่เนาะบ้านสิเอิ้นมักมี่เออเนาะแล้วก็มีพริกเนาะเห็นบ่นี่พริก มีพริกแล้วก็ต้นกล้วยเนาะเพิ่นปลูกไว้อันนี้ก็น่ะเป็นเครือเบิดเลยเนาะอ่ะอ่ะสี่ต้นเป็นเครือเบิดเลยบ่นี่ค่ะแม่นบ่อันนี้ตากล้องน้อยเฮาเนาะลูกพี่สาวเนาะฮะไปเอาถั่วมาจากไสโอ้ยายอันยายยายเพ็งเนาะ <laughs> ยายเพ็งอิหยังคือปลูกทุกอย่างเลยอะสวนรวมมิตรบ่แม่นอันสวนอันโดเรมอนบ่มื้อนี้อันพาชมสวนอันยายเพ็งเนาะทุกคนเนาะอันนี้ <laughs> ตอนนี้กำลังหกโมงเนาะอันนี้ก็สสีก็ยังบ่ได้อาบน้ำอิหยังเนาะออกออกมาสวนเนาะมาอันหาหดนี่เพิ่นช่วงนี้ก็เนาะดินเนาะสสีจะให้เบิ่งมันจะแห้งๆเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นช่วงอันหน้าฝนหั้นนะแต่ว่าแม่เพิ่นปลูกเนาะพริกอะเนาะเนี่ยอันนี้พริกเนาะพริกแห้งแล้งดีเนาะอ่าช่วงนี้ค่ะแต่ว่าช่วงหน้าฝนอีดีดีเนาะทางนี้อันนี้ก็เป็นต้นอันต้นมะละกอเนาะฝั่งลาวก็มะคุ่งเนาะเออสวนเพิ่นน่ะมีหลายเนาะอันนี้ก็ต้นน้อยๆนี่ก็เป็นเครือเลยเนาะเดี๋ยวจะบ่ค่อยเห็นคักปานใดเนาะอันนี้กำลังแดดเนาะอ่ะหลายอย่างเอาตากล้องเอาสายมาอยู่เอาสายมาทางนี้อยู่เนาะกำลังแห้งแล้งแต่ว่า <laughs> สาวสีกำลังงงว่าแม่เพิ่นปลูกอีสังเนาะอันนี้เนาะอยากฮู้แห้งนี่ไผฮู้เม่นมาแน่เนาะใบอันนี้ค่ะบ่มีกลิ่นเลยเนาะอืมบ่มีกลิ่นเลยโอ้ก็ที่สาวสีจะบอกว่าสวนนั้น <laughs> มีทั้งมีทั้งต่อทั้งแตนเนาะมันมาต่อมันอันนี้ค่ะเนาะอ่าฝั่งนู้นมะแวงเนาะแต่ว่าอันบ้านสาวสีเอิ้นหมักแข้งเนาะเออหมักแข้ง <laughs> เป็นหมากเลยทุกคนอันสิ่งที่สาวสีอันบอกมานี่ก็เออถ่ายให้เบิ่งมานี่ก็หลายเนาะหลายหลายหลายอย่างแล้วก็มีไอ้นี่นำนะทุกคนเดี๋ยวสาวสี <laughs> เดี๋ยวสาวสีจะให้เบิ่งเนาะนี่เนาะอ่ะอันนี้คือสวนของ <laughs> สวนของยายยายยายเพ็งเนาะอยากจะบอกว่าเพิ่นปลูกทุกอย่างเลยเนาะนี่อันนี้มันแก้วบ่โอ้นี่มันแก้วเพิ่นก็ปลูกเลยทุกคนเนาะมันแก้วโอ้ยอันอันชาซีจะมาให้เบิ่งเนาะเพิ่นปลูกแต่ว่าแห้งอีหลีเนี่ยอันนี้ก็ยังบ่ได้เอามาหดเนาะนี่เห็นบ่อ่ะอันนี้คือแตงโมแตงโม <laughs> ลูกใหญ่มากใหญ่แล้วก็ใหญ่อ่ะมาเบิ่งตากล้องซูมเบิ่งอยู่นี่เออนี่จะได้กินอยู่บ่นี่ตากล้องอ่ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องอันมาให้เบิ่งอัน ถั่วฝักยาวเนาะ เพิ่นก็ปลูกไว้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะตากล้องไปถ่ายถั่วฝักยาวถ่ายถั่วฝักยาวถ่ายเดี๋ยวไปเอาอันสายยางก่อน โอ้ยเพิ่นปลูกอีสังเนาะ แล้วชีจน จนเว้าบ่ถึงเนาะแบบว่า <laughs> ปลูกหลายอย่างหมดนะทุกคนเนาะ มีทั้งข่ามีทั้งขิงมีทั้งใบชะพูมีทั้งหว่านหางจระเข้ มีทั้งอัน อิหยังก็ แตงก็มีเลยทุกคนเนาะ มีแตงแล้วก็ มีถั่วฝักยาวเนาะเพิ่นปลูกค่ะ แล้วก็มีอันอุ้ยหลายอย่างเว้ามาได้กันเนาะ หลายอย่างหลายอย่าง คือเป็นสวนรวมมิตรเนาะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างแห้งเนาะอะ ตากล้องซ้ายมาทางนี้อยู่ นี่ จะมาโหดแตงโมเพิ่นเนาะแบบว่าแห้งๆแห้งอีนะ นี่อันนี้ก็มันมันเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้แบบ บ่ได้เปลี่ยนหน้าดินเนาะแบบยังมีอันหญ้ามีหยังอยู่นะเพิ่นเพิ่นเพิ่นกำลังมาปลูกเนาะเพิ่นน่ะ ยังบ่ได้เป็นผลปานใดที่เป็นผลก็คือถั่วฝักยาวเนาะอ่ะตากล้องตากล้องก็ทั้งทั้งจับทั้งกินถั่วเนาะ <laughs> เฮ็ดให้ทั้งนี้ก็อันอยากนำได้ได้นี่ค่ะอ่ะ อันนี้ถั่วเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดไว้บ่หลายนักเนาะ บ่ได้ถึงขนาดขายดอกแต่ว่าเพิ่นปลูกไว้กินนะแบบว่าอยู่ อ่า บ่แค่แบบบ่ได้ซื้ออิหยังก็พอเนาะ ปลูกไว้ไว้กินนะนะ อันนี้เพิ่น เขาห้อง เขาห้องอีหยังก็ตะก้องข้างบ่ ข้างมักทั่วบ่เขาห้องข้างบ่อันนี้ค่ะหรือว่าอีหยังก็ <laughs> เอาตากล้องมือนิ่งๆเด้อตากล้องเด้อเดี๋ยวอ่า ท่านผู้ชมเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นจะเวียนหัวนำเนาะตากล้องนี่ก็ได้ เนาะอันนี้ก็อ่ะตากล้องอ่ะ สายมาเนี่ยตากล้อง อันนี้หมังเล่นเนาะอ่ะ อ่ะไปยืนพุ่นเด้อตากล้องเด้อ อ่า สายนิ่งๆเด้อ อันนี้ก็ มะเขือเทศเนาะแล้วก็มักเล่นมักนาวเพิ่นกำลังอันเพาะไว้เนาะอันนี้ แต่ว่าหน้าหน้าแล้งเนาะทุกคนเนาะ มันก็เลยจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีทั้งอัน อันนี้อีกได้เพิ่นเพิ่นปลูกไว้ค่ะ อ่าเขาห้องอิหยังก็ ดาวเรืองเนาะทุกคนเนาะดาวเรือง <laughs> ดาวเรือง เบิ่งเนาะสวนเพิ่นปลูกไว้นะ แล้วก็มีอันต้นมะฮุ่งเนาะเพิ่นเพาะไว้นะเพิ่นยังบ่ได้ไปขยายเนาะอ่ะตากล้องอ่าทรายไปอยู่อ่ะเพิ่นเพาะต้นต้นอันมะละกอไว้เนาะ แต่ว่ายังก็ยังบ่ได้อัน เอาไปปลูกทางอื่นเนาะ สวนเพิ่นนะ อ่ะ อันนี้เฮาก็ พดหลายพอสมควรเลยเนาะไป อันตากล้อง ย่างย่างมาทางนี้เด้อ แล้วก็จะมีอันโพนพริกเพิ่นเนาะเอาเพิ่นปลูก อันนี้จะเป็นโพนเลยเนาะโพนแบบโพนปวกนะทุกคนเขาอ่าบ่ฮู้ว่าแต่ละคนฮู้ว่าโพนปวกเนาะแต่ว่าเวลาปลูกอันพริกใส่นี่ แบบว่าดีๆนะทุกคนแบบว่าบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะบ้านจั่งซี้เพิ่นเขาเขาเจ้าจะมักปลูกใส่โพนปวกเนาะแบบว่ามันจะงามน่ะงามแล้วก็ออกออกผลแบบดีแรงเนาะคันปลูกใส่โพนปวกไอ้เนี่ยบ่ฮู้ว่า <laughs> แต่สิบ่ฮู้ว่ามันมีสารอิหยังเนาะทุกคนเนาะอันนี้น่าจะเป็นเขาฮ้องอันมะแข้งเอ้ามะแข้งมะแข้งหรือมะเขือขมติ๊กตอกติ๊กตอกตากล้องเฮานี่ก็ <laughs> แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาฮ้องอันมันคล้ายๆอันลูกลูกบักลูกบักแข้งหรือว่ามะแว้งนั่นเองเนาะแม่นบ่ซะสิเอิ้นบ่ถูกแต่ว่ามันจะขมแรงๆเนาะอันนี้ค่ะนี่กำลังออกดอกเนาะแต่ว่าเพิ่นปลูกใส่โพนน่ะงามแรงเนาะโพนแบบโพนอันปวกหั้นนะทุกคนอ่าเออนั่นแหละอันฝั่งฝั่งฝั่งไทยก็น่าจะเอิ้นปวกคือกันแหละเนาะอะตากล้องนี่เนาะอันนี้คือสวนที่กำลังอันบุกเบิกใหม่เนาะเพิ่นกำลังแบบว่าขุดเปลี่ยนหน้าดินนะทุกคนเพราะว่ามันแห้งแล้งแห้งแล้วก็แบบเป็นดินที่นั่นเนาะอันนี้อยากจะบอกว่าเป็นเป็นหน่อไม้อิหยังก็ <laughs> จะมารีวิวสวนแต่ว่ายังบ่ฮู้ชื่ออิหยังเลยเนาะเพราะว่ามันหลายแฮงเนาะเป็นสวนที่รวมมิตรนะเนาะอืมอันนี้เป็นหน่อไม้หวานบ่ตากล้องแม่นบ่จับนิ่งๆเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเวียนหัว <laughs> อันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้หวานหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะบ้านจั่งซี้เอิ้นเนาะอันนี้เพิ่นก็เอามาปลูกไว้เนาะแบบว่าทุกคนแบบว่ามีหลายนี่เบิ่งเห็นบ่เพิ่นอันคุณแม่เพิ่นเอาอันขี้งัวขี้ควายเอออันอยู่ฝั่งนั้นก็ขี้วัวขี้ควายเนาะแบบว่ามันจะเป็นฝุ่นแบบว่าเฮ็ดให้มันงามหั้นน่ะเนาะอ่ะอันนี้ก็ขนาดอันนี้เพิ่นก็ยังมาปลูกเนาะอะตากล้องตากล้องก็ย่างไกลๆเด้อมาตามตามตามตูด <laughs> นี่เนาะอันนี้ก็คืออันแตงเนาะอ๋อแตงอิหยังก็ตากล้องอันนี้ค่ะมาแตงมาแตงอันน่ะมาแตงเนาะอันนี้อะกำลังมันออกผลหน่อยนึงเนาะบ่ฮู้ว่าจะได้กินหรือบ่แบบว่าบ้านหน้าแล้งตอนนี้บ้านซาซีแบบว่าแห้งแห้งเนาะทุกคนเนาะแบบอ่าช่วงเดือนนี้ค่ะคันเดือนสี่เดือนห้านี่ยังแห้งเนาะแต่ว่าก็อาศัยรดเอาแหละเนาะทุกคนเนาะดินแห้งแห้งดีเนาะมื้อนี้มารดสวนให้อันคุณแม่เนาะมารดสวนให้ยายเพ็งเนาะแบบว่ามันแห้งแห้งดีเนาะอ่ะ พดอันต้นอัน นี้ก่อนต้นมะละกอเนาะ เพิ่นก็มาปะไว้ในนี่แหละแต่ก็ยังบ่ได้เปลี่ยนดินเนาะ ไป ย่างมาเด้อตากล้องเด้อ อันนี้ก็เพิ่นก็เพาะไว้เนาะแต่ว่ายังบ่ได้ไปขยายอันต้น ดาวเรืองเนาะ นี่ แต่ว่า เฮาโฮดก็โฮดเอาแต่เฉพาะจุดมันก่อนเนาะเพราะว่า เพิ่นยังบ่ได้เปลี่ยนเนาะเนี่ย อ่ะตากล้อง อยากมารีวิวอันนี้แห้งๆนี่ อายุอยู่ประมาณนี้แหละอ่ะ เพิ่นเพาะอัน มะม่วงเนาะ จักมะม่วงอหย่างใดแม่เพิ่นเพาะไว้เนาะเห็นบ่นี่ อันนี้ก็คือของห้อง ห้อง กระบุงเนาะ หรือว่ากระตาบ่เออกระบุงเนาะบ้านจังซี่เอิ้น แม่นบ่ตากล้อง ตากล้องนี่ <laughs> อ่ะ เพิ่นก็เพาะไว้เนาะอ่ะตากล้องมาเบิ่งอันนี้อยู่นี่ อันอยู่ไกลๆนี่ก็ได้ตากล้องเออเออนั่นแหละ นี่ แม่เพิ่นก็เพาะอันต้น มะยมเนาะ แม่นบ่ เออตากล้องเพิ่นบอกว่ามักยมเพิ่นบอกว่าเนาะ ฝั่งลาวเอิ้นมักยม แต่อยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็น่าจะเอิ้นอัน อิหยังบ่ มะยมเนาะ ใช่ไหม มะยมเนาะ อันนี้บ่ฮู้ว่าหญ้าหรือว่าเป็นอัน หว่านอิหยังเพิ่นเนาะแต่ว่าสสีก็ถอนเรียบร้อย <laughs> เพิ่นเพิ่นปลูกรวมมิตรแฮงเนาะ อ่าหว่านหางจระเข้ก็มีแต่อันนี้ค่ะจักเป็นหว่านหยังเนาะงามแฮงเนาะทุกคนเนาะ เป็นหว่านที่อัน อิหยังก็ ขอโทษขออภัยนำเนาะ หว่านที่แบบว่าไผที่เป็นอัน เขาฮ้องอิหยังก็เนาะ เป็น แบบว่า ฉี่บ่สะดวกเนาะ แบบฝั่งลาวก็เอิ้นเหี่ยวเนาะเหี่ยวบ่สะดวกหรือว่าแบบว่า แสบในช่องคลอดแบบ แบบนี้หั้นนะทุกคนเราจะเอาไปต้มกินเนาะตอนที่อันสาวสีลงอัน ฝั่งไทยใหม่ๆเนาะ แบบว่าเราอยู่หลายคนหั้นนะ เราอยู่หลายคนแล้วก็แบบว่า ห้องน้ำรวมอิหยังนั่นนี่นะมันก็เลยแบบว่ามีเชื้อโรคอิหยังหลายอย่างเนาะเราก็เลยแบบ บ่ฮู้ว่าจะไป ติดเชื้อในไสแบบว่าอุ๊ยแสบแสบช่องคลอดอิหยังนั่นนี่หั้นนะแบบว่าเหี่ยวก็แบบเออขอโทษนำ <laughs> ขอโทษขออภัยเนาะแบบมันจะเหี่ยวแสบๆนะทุกคนเว้าเว้าตรงๆเนาะแล้วก็แม่เพิ่นก็อันเคยฝากไปต้มให้กินเนาะอันนี้ค่ะมันมันมันจะดีอันนี้หั้นนะทุกคน เออแต่สิก็ฮู้แต่ประประมาณนี้เนาะ <laughs> อ่ะ อยู่อันอยู่หันแต่ตากล้องซ้ายมาในเลยตากล้อง อันนี้ จักชื่อว่าอยากรีวิวจังไหนเนาะอันนี้เพิ่นก็น่าจะเอามา อันอวบอันนี้ไว้เนาะแบบว่า ย่านอันอีสังมากินเลยเนาะ อ่าว่างๆเราก็สิพาไปอันไปเบิ่งอัน หนองเนาะหนองที่อันปลูก มีหลายอย่างอยู่ก็มีอันต้น ต้นมะม่วง เอาเห็นอยู่บ่ตากล้องเห็นอยู่บ่เออนิ่งๆเด้อเดี๋ยวท่านผู้ชมเวียนหัวเนาะ อ่า หนองอยู่ลุ่มพุ่นก็จะมีอันต้น มะม่วงแล้วก็ต้น มะมี่เนาะมีทั้งอันสวนกล้วยนำก็มีเนาะอยู่ทางลุ่มคันว่าว่างๆเดี๋ยวสาวสีก็จะพาไปเยี่ยมชมสวนอ่ายายเพ็งเนาะ <laughs> นั่นก็คือคุณแม่นั่นเองเนาะอ่ะอันนี้เฮาก็ อันจะไปหาเฮ็ดอย่างอื่นได้เลยนะทุกคนเนาะ อ่าพามาชมสวนอันคุณแม่เพิ่นเนาะมื้อนี้ว่ามีหยังแหน่แต่ว่า เว้าเว้าก็เว้าบ่บ่เบิดเนาะเพราะว่ามันเป็นสวนรวมมิตรนะทุกคน <laughs> อ่ะสาวสีก็จะปิดคลิปได้เลยเนาะ อ่าเพิ่นแหละพบกันใหม่ในคลิปหน้าเพิ่นแหละคันว่าสาวสีมีหยังมาอันให้เบิ่งเดี๋ยวสาวสีก็จะมีอ่าถ่ายให้เบิ่งเนาะ สาวสีก็ จะปิดคลิปเนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนเนาะคนที่เข้ามารับชมเนาะ รับชมคลิปที่ยังบ่ได้ติดตามก็กดติดตามไว้เด้อเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีเนาะทุกคนไปกันเด้อบ๊ายบายสบายดี